ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Stillport ครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดต ตลาดนักเตะซื้อขายของห้าลีกใหญ่นะครับ ของห้าลีกใหญ่ของฟุตบอล เด่นๆของยุโรปนะเป็นห้าลีกใหญ่ที่มีข่าวที่ ซื้อขายนักเตะนี่น่าสนใจกันทุกลีกครับแล้วก็ ลีกที่น่าสนใจที่สุดผมว่าน่าจะเป็นลีกอังกฤษนะลีกอังกฤษแล้วก็ลีกอิตาลีแล้วก็ ลีกเยอรมนีนะครับลีกสเปนเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าคงเพราะว่าข่าวของลีกข่าวของการ ย้ายนักเตะหรือการซื้อขายนักเตะของของสเปนเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นข่าวดังแล้วก็รู้มาล่วงหน้าแล้วนะแล้วก็ทีมส่วนใหญ่ในสเปนเนี่ยล้วน ล้วนที่จะ มีปัญหาทางด้านการเงินนะนะทีมใหญ่ๆในสเปนเนี่ยมีปัญหาด้านการเงินกันเยอะยกเว้นเรอัลมาดริดนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง สรุปประเด็นข่าวครับการย้ายข่าวซื้อขายนักเตะ ข่าวที่ผมจะพูดถึงเนี่ยคือข่าวก่อนที่จะเป็น เป็นข่าว เรียกว่าอะไรเป็นข่าว tier หนึ่ง สอง สามอะไรมาเนี่ยแต่เป็น tier รองๆนะครับ เป็นข่าวที่มีที่เป็นกระแสในตอนนี้นะว่าการซื้อขายจะเป็นยังไงถึงแม้ว่าการซื้อขายเนี่ย มันมันยังไม่มีการ ติดต่อกันจะเป็นทางการนะมันเป็นกันมันมันเป็นบทสรุปของนักข่าวเฉยๆนะครับผมจะมาบอก ผมขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะมันเป็นข่าวที่นักข่าวเนี่ยคาดว่าทีมสโมสรดังๆเนี่ยไป ส่งไปส่งทีมไปเจรจาอะไร ส่งทีมไป ตัดส่งทีมไปเจรจาอะไรประมาณนี้นะครับ มันอาจจะเป็นข่าวลือซะส่วนใหญ่ข่าว tier หนึ่ง สอง สาม สี่มาครับ แล้วก็มา เริ่มมาที่ข่าวแรกครับจาก ลีกอังกฤษนะลีกใหญ่ของเราเลยนะครับ มาเริ่มที่ลีกอังกฤษนะครับ ข่าวแรกเลยครับที่ น่าสนใจของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือแอสตันวิลล่าครับขยายสัญญาอูไนเอมิลี่ออกไปเป็นห้าปีนะเป็นทางการนะครับ แล้วก็แอนโทนีแม็กซิยาลนะครับประกาศลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนะแล้วก็ เชลซีครับมีความคืบหน้าในการเจรจาเอนโซมาเลสกากุนซือของเลสเตอร์ซิตี้นะ แล้วแล้วก็ข่าวเชลซีเนี่ยผมจะทำ เป็นอีกข่าวหนึ่งนะ เป็นอีกข่าวหนึ่งที่จะเป็นข่าวเรื่องห้าเหตุผลทำไมเชลซีต้องเลือก เอนโซมาเลสกามาผมจะทำคลิปแยกไปอีก ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาถึงมาที่ก็หัวข้อต่อไปก็คือ อันเบิร์ตแซมบิโคแซมบิโลกาเนี่ย อันเบิร์ตแซมบิโลคองกาเนี่ยโอ้ชื่อ ชื่อลำบากลำบนครับ อันเบิร์ตแซมบิโลคองกานะยืนยันว่าเวลาของเขากับอาร์เซนอลเนี่ยใครจะหมด ลงใกล้จะหมดลงแล้วใครมาเนี่ย อัลเบิร์ตแซมบิลงคองก้าใครไม่รู้ครับผมไม่รู้เหมือนกันนะใครถ้ารู้ช่วยบอกผมหน่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคือใครนะข่าวจาก tier หนึ่งอย่างฟาบิซิโอโรมาโน่นะ เป็นข่าว tier หลักที่ แม่นยำนะครับ แล้วก็หัวข้อต่อไปครับเอนโซมาเลสกาแจ้งกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ว่าเขาจะ ต้องการย้ายไปคุมทีมเชลซีในฤดูกาลหน้านะ ข่าวจาก ฟาบิโอโรมาโน่รายงานนะครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน ใช้ออปชั่นซื้อขาดเทเลอร์ฮาร์วูดนะ เบลลิสนะครับกองหลังจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยได้ยื่นซื้อนักเตะถือว่าเป็นดาวรุ่งของทีมแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เลแล้วก็ข้อต่อไปครับเลสเตอร์เปิดทางให้เชลซีนะครับเจรจากับเอนโซมาเลสกาแล้วนะครับ โดยจะมีแผน ยื่นสัญญาห้าสัญญายาวห้าปีให้พิจารณากับ เดวิดออนตินนะครับอันนี้เป็น tier ให้เป็น tier สองมั้งเพราะว่าฟาบิซิโอโรมาโน่ใน tier หนึ่งนะเดวิดออนตินผมให้เป็น tier สองครับแล้วก็ตำแหน่งมาที่ข่าวต่อไปครับตำแหน่งของเอริกเทนฮากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงอันตรายเหมือนเดิมกับไมค์แม็กแกนไมค์ไมค์แม็กแกนนะครับโอ้โหสำสำเนียงผมอาจจะทุเรศทุลังหน่อยครับแต่ว่าขอแต่ว่าให้อยากให้ทุกคนทนกันหน่อยครับว่าผมไม่ค่อยรู้จักชื่อนักข่าวนะตำแหน่งของเอริกเทนฮากเนี่ยกำลังกำลังอยู่ในอันตรายนะครับเป็นข่าวที่ได้มาจาก ไมค์แม็กแกนนะข้อต่อไปก็คือคิแลนแมคเคนนาเตรียมเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอิสวิตอิสวิตทาวนะครับ ซึ่งเจ้าตัวได้รับค่าเหนื่อยก้อนโตและก็เลือกที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป คนที่ให้ข่าวคือจาคอบเตียน จา จาคอบเตียนเบิร์กนะก็ข่าวต่อไปครับหัวข้อ ไบรตันครับมีแผนดึงตัวแกมพอตเตอร์มาคุมทีมอีกครั้งนะครับจากเจคอบ Tstillper นะ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบเคลื่อนไลให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับ สามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้ เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ แล้วก็เควินเดอบรอยน์ครับกำลังเปิดสัญญาการเจรจานะ กำลัง จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้ครับพาวพอเฮิร์ตหรือเปล่าเนี่ยน่าน่าจะพาวเฮิร์ต ข่าวจากพาวเฮิร์ตเนี่ยผมผมไม่รู้ tier เขาแล้วนะว่าเขาเป็น tier อะไรครับผมไม่คุ้นชื่อนะเชลซีหวังจะคว้าตัวเอนโซมาเลสกาอันนี้ ข่าวนี่ก็เยอะแยะเหลือเกินครับมันข่าวเชลซีอะไรนักหนาวะเนี่ยแล้วก็ข่าวต่อไปครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งหลังเสร็จสิ้นฤดูกาล สรุปผลงานในฤดูกาลนี้นะครับนักข่าวอย่างซามี่มักเบลนะ tier ไหนผมไม่รู้แล้วคนนี้ผมไม่รู้จักนะโอ้ผมว่าเป็นไปได้ยากนะเพราะว่าเขาเปิดโหวตแล้วแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับแล้วก็หัวข้อต่อไปครับ เชลซีเปิดเจรจากับตำแหน่งตัวแทนของโทซิตนะเป็นกองหลังของฟูลแลมและกำลังหมดสัญญากลางปีนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อไปยังโรเบโตเดซาบี้นะอันนี้ไม่น่าใช่มั่วนะครับอันนี้อันนี้อันนี้มั่วนะฮะ ไม่ใช่ครับนี่เชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะว่าแมนยูไนเต็ดไม่น่าจะไปเอาเดอซาบี้มาเดอซาบี้น่าจะไปลีกอื่นนะแล้วก็มิเชลยูเลียนนาเกลมันนะชาบีอลอนโซคือสามตัวเลือกของแมนเชสเตอร์ซิตี้หากเป๊ปกวาร์ดิโอล่าอำลาทีมในฤดูกาลหน้านี่ก็เป็นไปได้ยากเหมือนกัน สัญญาเป๊ปยาว สัญญาเป๊ปเหลือยาวมากไม่น่าจะเป็นไปได้นะมาที่ข่าวต่อไปลิเวอร์พูลเป็น หนึ่งในที่หนึ่งในสี่ทีมพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจเอเดซอนกองกลางของที่ให้ความสนใจเอเดซอนกองกลางของอตาลันตาที่มีค่าตัวราวห้าสิบล้านยูโรครับมีข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับก็เอาฮิติเอาเอาอิติฮัดเนี่ยโอ้ชื่อเอาโออิติฮัดเนี่ยเตรียมจะยื่นข้อเสนอยี่สิบห้าล้านปอนด์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อซื้อตัวเอเดซอนนะเอนเดอร์สันนั่นเองออกจากทีมนะนี่น่าสนใจจากเดลิเมลนะครับ แล้วก็เป๊ปกัวเดลล่าจะแยกทางกับแมนซิตี้หลังจบฤดูกาลหน้าเนื่องจากสัญญาเท กำลังจะหมดลงแต่สโมสรยืนยันว่าต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไปอันนี้ก็ ไม่น่าเชื่อเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นไปได้ยากที่เป๊ปจะออกนะครับ เพราะว่า อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่มันสนุกนะมันท้าทายไปมันท้าทายความสามารถของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะ ตลอดเวลาผมว่าเขาไม่ย้ายง่ายๆครับ ถ้ามันไม่เกิดอะไรที่มัน ทำให้ต้องออกไป ท้าออกไปคุมทีมลีกนอก มันต้องมีปัญหาที่มันใหญ่กว่าหมดสัญญานะผมว่านะ แล้วก็มาที่ลาลิก้าสเปนฮันซี่ฟลิกครับ เตรียมจะเซ็นสัญญาเป็นผู้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของบาร์เซโลนาและข่าวอัปเดตปัจจุบันนี้ก็คือเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับฮันซี่ฟลิก เปิดตัวกับบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วครับ จาก นักข่าวอย่างฟาบิโอโรมาโน่นะในข่าว tier หนึ่งนะครับ โอ้คนนี้นี่แม่นเอียดครับแม่นยำมากแล้วก็เมสันกรีนวูดประกาศอำลาเคตาเฟ่อย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็กรีนวูดเนี่ยมีข่าวลือนะครับ ที่จะไปทีมใน ลีกบุนเดสลีกาทีมที่ทีมเป็นทีมที่โหดเอาละกันครับเป็นทีมที่โหดแล้วก็อยากเสริมนักเตะไปลุยยูฟ่านี่คือข่าวอย่างไม่เป็นทางการที่มาจากฟาบิโอโรมาโน่นะแล้วก็เรอัลมาดริดครับเตรียมยื่นข้อเสนอ ราวสี่สิบถึง ราวสามสิบถึงสี่สิบล้านยูโรให้กับ ลีดนะครับเออให้ให้กับลิวเพื่อพิจารณาการปล่อยตัวของเลนี่โยโรนะกองหลัง วันเดอร์คิดออกจากทีมนะครับเพื่อไปซื้อตัวดาวรุ่งนั่นเอง มาที่ลีกกันโชเซเรียอาครับข่าวของเอซีมิลานครับมีแผนที่จะเซ็นสัญญาอาชีพกับฟรานเชสโกมาคามาด้านะดาวรุ่งวัยสิบหกปีประเดิมชนะกับทีมชุดใหญ่ที่เรียบร้อยครับข่าวที่หนึ่งจากฟาบิโอฟาบิโอโรมาโน่นะข่าวที่หนึ่งนะครับก็ยูเวนตุสเตรียมจะปิดตัวเดียโก้มอตต้าเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่สัญญาด้วย ด้วยสัญญายาวสามปีนะครับข่าวจากฟาบิโอโรมาโน่เหมือนกันครับ แล้วก็เปาโลฟอเรสกาจะรับค่าเหนื่อยของเอซีมิลาน สองจุดห้า ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาในซานซิโร่ครับเป็นเวลาสองปีนะครับข่าวที่หนึ่งอย่าง ฟาบริซิโอโรมาโน่รายงาน แล้วก็อันโตนิโอคอนเต้จะเข้าพบกับบอร์ดบริหารของนาโปลีภายในสัปดาห์นี้นะครับข่าวจากเจนลูค่านะครับดิมาโซดิมาซิโอเจน เจนลูค่ามีดิมาซิโอนะเจนลูค่าดิมา เจนลูค่าดิมาซิโอนะครับเป็นนักข่าวที่ให้ข่าวว่าคอนเต้จะ ไปคุมนาโปลี แล้วก็มาที่อันโตนิโอคอนเต้ครับแจ้งให้นาโปลีเก็บตัว จิโอวานี่ ดิโรเลนโซเอาไว้กับทีมนะ ข่าวจาก เจนลูค่าดิมาซิโอเหมือนคนเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับที่ผมรายงานไปเมื่อกี้ ก็มาที่ลีกฝรั่งเศสครับ ลีกฝรั่งเศสชาบิซิมอนนะยืนยันว่าจะไม่กลับไปค้าแข้งที่ต้นสังกัดอย่างปารีสนะในฤดูกาลโดยเตรียมจะย้ายออกด้วยสัญญายืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลที่ซานติโอยูนานะเออใช่ไม่ใช่ซานซานติโอนัวนะประมาณนี้ประมาณนี้อ่าชื่อนักข่าวผิดนักข่าวถูกก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมไม่ รู้จักนักข่าวนะ แล้วก็มาที่ลีก เยอรมนีครับ ข่าวตลาดซื้อขายนะคุณอย่าทุกคนอย่าเพิ่งสงสัยนี่คือนี่คือข่าวตลาดซื้อขายนะครับ แต่ข่าวโค้ชนะ ผมอาจจะรายงานไวๆแต่ก็ช้าอยู่ดีนะครับแต่ก็พยายามจะพูดให้ให้มันไวๆให้มันสรุปง่ายๆฟังเข้าใจง่ายแต่ว่าผมไม่สันทัด เรื่องตลาดซื้อขายแล้วก็นักเรื่องนักข่าวนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ นี่เป็นคอนเทนต์ใหม่ประจำช่องเรานะข่าวตลาดซื้อขายครับมากันที่ลีกบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยื่น รับฟังข้อเสนอจากจากคาริมอาเดเยมี่หลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับข่าวจากสกายสปอร์ต ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับกำลังเจรจากับอเล็กซิสกาเซีย แข้งตัวเก่งของคิโรนานะครับข่าวจากข่าวที่หนึ่งนะจากฟาบิโอโรมาโน่นะฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับฟาฟาบิโอโรมาโน่นะครับมันอ่านง่ายดีครับก็ นี่คือบทสรุปของตลาดนักเตะครับ ว่าจะพูดให้มันให้มันแค่ครอบคลุมแค่เจ็ดแค่เจ็ดนาทีนะว่าจะพูดแค่ให้มันครอบคลุมแค่เจ็ดนาทีมันลามไปสิบสามนาทีครับขอขอโทษขออภัยกันด้วยหลังจากการตัดแต่งอะไรแล้วเนี่ยน่าจะสั้นกว่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันตลาดซื้อขายของ วงการฟุตบอลยุโรปนะครับ ลีกใหญ่ ทั้งห้าลีกหรือ ทั้งสี่ลีกหรือห้าลีกนะครับ ที่ผมนับไปผมก็ไม่นับว่ามันกี่ลีกนะครับแต่ก็ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบเรื่องตลาดนักเตะตลาดนักแข่ง ว่าเขาย้ายไปไหนโค้ชเขาไปคุมที่ไหนแล้วก็จะมี อี พี แยก จาก อี พี นี้ไปเป็น อี พี วิเคราะห์นะว่าเหตุผลที่ ทีมนั้นทีมนี้เลือกโค้ชเลือกอะไรไปเนี่ยเพราะอะไรจะมีคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ